นักแข่งด้วยเดี๋ยวทีมงานนักแข่งได้ขึ้นมาพูดคุยสดๆบนเวทีครับเห็นบรรยากาศกันไปแล้วทีมแข่งของเราเป็นทีมแข่งสายเลือดไทยทั้งหมดนักแข่ง
ครับท่านสื่อมวลชนผู้สนิท ในนาม AP Honda Racing
ลำดับต่อไปนะครับจากนักแข่งทั้ง 3 ท่านนะครับไปดูกันที่ทีมช่างนะครับทีม mechanic ทีมช่างในการแข่งขันรายการ Suzuka 4 Hour Endurance Race ครับ ทีมช่าง โค้ชแล้วก็ทีมช่างแล้วนะครับ ยังมีผู้บริหารของตัวนี้นะครับก็คือโฉมหน้าของทีมแข่งเอ Honda Racing Thailand ในการเข้า pit ที่ไม่ใช่เป็นการเข้า pit เปลี่ยนยางด้วยนะครับ
นะครับนักแข่งคนไทยนะครับเข้าสู่การแข่งนะครับและครั้งนี้ปีนี้เองนะครับก็มีโอกาสนะครับ จากทางผู้ใหญ่บริษัท
แน่นอนผู้จัดการนะครับไล่ลงมาจนถึงทีมนักแข่ง
ทีมงานแล้วก็ไปเดินทางไปแข่งขันต่างประเทศก็เห็นการ เหมือนคัดเลือกตัวนักแข่ง
หนักๆต้องวิ่งด้วยระยะทางแทร็กตรงนั้นน่าจะประมาณ10
ฟิตเนสวิ่งว่ายน้ำแล้วก็เดินแข่งกันมาตลอด
ลงแข่งเนี่ยเราก็ต้องการชัยชนะอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
ครับ แข่งเอเดียด้าเรซซิ่งไทยแลนด์
ฉันจะปั่นลงไปด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ ลงสลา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 
ไทยของเราที่จะไปแข่งขันที่ Suzuka 4 Hour ครั้งนี้นะครับก็เมื่อสักครู่นี้เห็นบรรดานะครับ ภาคในโรจน์ที่จะมาร่วม ให้ข้อมูลกับเราครับ เราอาจจะได้ยินเสียงออด
ครับที่ขึ้นทุกๆวันครับก่อนที่จะเข้าถึงการแข่งขันคือถ้าเกิน17ปุ๊บเนี่ยก็จะถือว่าช้าละ
เสียงออด ครับ
คือ ทุกหน้าที่เนี่ยมีความหมายหมดไม่ว่าจะเป็นการตั้งสแตนหยุด ที่กำลังจะเข้าพิษแล้วครับ เติมน้ำมันฮะใช่ครับตอนนี้จะเป็นจังหวะที่เติมน้ำมันแล้วก็จะเปลี่ยนตัวนักแข่งฮะ ก็นักแข่งเนี่ยจะต้องทำให้เร็วที่สุดทีมงานก็จะต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดเช่นกันนะฮะ นี่ก็เป็นจังหวะ ออกไป คือวินาทีตรงนี้ก็จะให้อยู่กันราวๆ ก็จะทำการวนไปอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนจะมาเข้า ครับ ตอนนี้ใครขับอยู่ในรถฮะ ตอนนี้เป็น
เราออกกำลังกายตามที่ทางโค้ช ได้จัดโปรแกรมมาให้นะครับ บางอย่างแต่ก่อนเราออกกำลังกายเนี่ยคือเราคิดว่ามันพอแล้วแต่จริงๆมันยังไม่พอนะครับก็ตอนนี้ร่างกายนี่คิดว่าพร้อมมากครับตอนนี้แล้วก็สภาพจิตใจตอนนี้ก็คือฮึกเหิมมากยิ่งใกล้วันแข่งก็ยิ่งอยากจะแข่งอยากจะ ลงไปในสนามให้รู้ไปเลยว่าเรา จะต้องทำให้ได้ครับ